วิธีการหยดน้ำยานะครับ ถ้า ใส่ ฝ้ายใหม่ๆเนี่ย มันจะไม่ซึมนะฮะ ถ้าหยดลงไปแล้วมันจะไม่ซึมลงนะฮะ มันจะเป็นเงี้ย ถ้าใครรู้แล้วก็ขออภัยด้วยนะฮะ เนี่ยมันจะเป็นเงี้ย วิธีหยด ที่ทำให้มันลง ได้ไวนะ เดี๋ยวปรับก่อน โอเค นี่ครับ จิ้มเข้าไปเลยฮะ ไม่ต้องกลัวมัน เสียทรงนะครับ ก็จัดทรงที่หลังได้ครับ เนี่ยครับ บีบๆ แตะๆเข้าไปเลย ที่มันไม่ลงเลยนี่ ที่มันไม่ ดูดซับในครั้งแรกนี่ก็ จากการที่ใช้มาก็คิดว่าเส้นใยมันหนาครับ มันหนากว่า พอหนากว่ามันก็เหมือนกับ ไม่รู้ดิ มันเหมือนขนเป็ดอะ ผมว่านะ แต่พอเข้าไปแล้วมันอุ้มน้ำยาได้ดีมาก จะเป็น แบบไม่อุ้มน้ำยาเนี่ยแค่ครั้งแรกนะฮะ ครั้งต่อไปนี่เดี๋ยวดูดให้ดูเลยดีกว่า เน้นหน่อยตรงซอกๆนะฮะ ตรงนี้นี่บีบเข้าไปเลยก็ดี นะฮะ จิ้มเข้าไปแล้วบีบเข้าไปเลย ให้มันไหลผ่านเข้าไปในตัวกลาง ของขดลวดนะ โอเคครับ เหลือตรงไหนบ้าง นี่ไง โอเค เรียบร้อยครับ ไม่เยิ้มออกข้างนอกด้วย ที่มันเยิ้มนี่คือตัวหยดก่อนหน้านี้ฮะ หยดให้ดูแล้วมันเยิ้มออก นะเป็นเงี้ย โอเค ดูติดต่อกันเลยคราวนี้ กี่ทีดี ผมไม่เบิร์นนะครับ ไอ้สำลีเนี่ยมันไม่มีกลิ่นอยู่แล้ว เอาสัก60แล้วกัน โอเคครับ นี่ ดูครับจะดูดได้กี่ที ปรับรูลมแป๊บ เปลี่ยนดิฟกัน เอาดิฟลอตอาร์ตใส่มันใหญ่เกินไป เนี่ย เย็นนะ เย็นขึ้นสมองนะ นับเอาแล้วลืมนับละ โอ้เย็น พอละ นี่ครับ ดูดเข้าไปแล้ว จะเป็นลักษณะนี้ เห็นชัดป่ะไม่รู้ มันจะยังฟูอยู่นะฮะ แล้วน้ำยาเนี่ยสังเกตดูตัวน้ำยานี่มันจะ ดูดเข้าแกนกลางนะครับ เนี่ย แตกแปะๆเลยทีเดียว แตกแปะๆกันเลยทีเดียว แห้งแล้วครับ เอาให้ไหม้เลยปะล่ะ ไหนๆก็ได้ไหนแล้วเนาะ นี่ครับ ดูดจนหยดสุดท้ายจริงๆนะ ครับ ขอบคุณครับ